สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่ช่อง CHANYA Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการลงทุนนั่นเองค่ะ ไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ การลงทุนนะคะ ก็จะมีความหมายอยู่ 2 ความหมายก็คือ 1. ความหมายแคบ 2. ความหมายโดยกว้าง เรามาดูความหมายแคบกันนะคะ ความหมายแคบก็จะหมายถึง การนำเงินที่เก็บออมไปสร้างผลตอบแทนให้งอกเงยมากกว่าเงินออม ส่วนความหมายโดยกว้างนะคะ ก็จะหมายถึงการนำเงินไปลงทุนเพื่อผลิตสินค้าและบริการต่างๆ นั่นเองค่ะ เรามาดูความสำคัญของการลงทุนนะคะ ก็จะมี 1. ทำให้ผู้ลงทุนนะคะ ได้รับผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ย และเงินปันผลที่สูงกว่าเงินออมนะคะ 2. ดำเนินการผลิตได้มากขึ้น ทำให้เกิดการจ้างงานมากขึ้น เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศก็จะมีการขยายตัวมากขึ้นนะคะ 3. การพัฒนาของประเทศนะคะ โดยการนำเงินงบประมาณนะคะ ที่ได้จากการจัดเก็บภาษี ไปใช้ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ทางเศรษฐกิจในประเทศนะคะ แหล่งที่มาของเงินลงทุนนะคะ ก็จะมี 1. การประหยัดโดยไม่ใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็น 2. การออมโดยวิธีการบังคับนะคะ 3. การหารายได้พิเศษเพื่อนำไปลงทุน 4. การควบคุมค่าใช้จ่ายโดยการจัดทำงบประมาณครัวเรือนค่ะ เรามาดูประเภทของการลงทุนกันนะคะ 1 เลยนะคะ ก็จะเป็นการลงทุนเพื่อการบริโภคนะคะ เป็นการลงทุนเพื่อซื้อสินค้าหรือทรัพย์สินประเภทถาวรนะคะ 2 นะคะ จะเป็นการลงทุนในธุรกิจนะคะ เป็นการเป็นเจ้าของและดำเนินการด้วยตนเอง รับผิดชอบด้วยตนเอง ผลตอบแทนก็คือกำไรนะคะ 3 นะคะ จะเป็นการลงทุนในหลักทรัพย์ เป็นการลงทุนซื้อสินทรัพย์ในรูปแบบหลักทรัพย์ต่างๆ เช่น การซื้อบ้าน ซื้อที่ดินนะคะ เป็นต้น หลักเกณฑ์ที่ควรคำนึงในการลงทุนนะคะ ก็จะมี 1. เสถียรภาพของรายได้ 2. ความเหมาะสม 3. การเปลี่ยนแปลงมูลค่า 4. ความคล่องตัวในการซื้อขายนะคะ 5. ได้รับผลประโยชน์ด้านภาษีอันต่อเนื่อง 6. ความปลอดภัยของเงินลงทุนนะคะ และ 7 นะคะ ควรมีการลงทุนหลายประเภทเพื่อลดความเสี่ยงนั่นเองค่ะ เรามาดูปัจจัยที่เป็นตัวกำหนดในการลงทุนกันนะคะ ก็จะมี 1 นะคะ ค่าของเงิน 2 นะคะ อัตราผลตอบแทนความเสี่ยง 3. จำนวนเงินของทรัพย์สินที่จ่ายในตลาดนะคะ 4. ปัจจัยส่วนตัวของผู้ลงทุนนะคะ และ 5 นะคะ ก็คือการคาดคะเนเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆ ในอนาคตนั่นเองค่ะ การบริหารจัดการลงทุนในครัวเรือนนะคะ ก็จะมี 1 นะคะ การกำหนดวัตถุประสงค์ของการลงทุนของครัวเรือน 2. การจัดทำแนวทางการลงทุนของครัวเรือน 3. การวิเคราะห์และเลือกหลักทรัพย์ลงทุนนะคะ และ 4 นะคะ การประเมินผลการลงทุนของครัวเรือนนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เป็นอย่างดีนะคะ และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย